ตอนนี้จะตีสี่แล้ว โอ้ สบายสบายตื่นตีสองปล่อยตัวตีสี่สิบห้าอันนู้นคืออะไร อ๋อ เข้าไปทางนู้น เราต้องวอร์มไหมอ่ะ อันนี้อะไรครับเนี่ย ไก่ทอด Do you remember me? I interview you. Oh.
ระวังด้วยนะครับพื้นต่างระดับ นักวิ่งระวัง
โอ้ เราอยู่กับ Runner Journey นะ ในงานวิ่งอะมิโน ใช่ไหมอะมิโน โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวพูดซะ คนไทยป่ะ คนไทยอ๋อ โอเคครับ ไม่กลัวแล้วครับ ตั้งใจวิ่งเนาะ
ค่ะ
ตั้งใจวิ่งใช่ไหม โอเค เราไม่ควร กวนเขา กิโลเมตรแรก เรากำลังจะไป อนุสาวรีย์ชัย ทุกคน อนุสาวรีย์ชัย ความสบายของ นิมบัสนี่โหโคตรสบาย ไม่สะท้านสะท้อนเลย แต่ไม่ยวบนะ ผมเจ็บโซเลียสอยู่ ก็เลยต้องใช้คู่นี้ คิดว่าตอนนี้ไม่เจ็บเลย ซึ่งถ้าเอา รองเท้าคาร์บอนมา มันจะเจ็บ สองโลแล้วครับ โอ้เหลืออีกสามโล โคตรสบาย เติม เกลือแร่หน่อย อ่า
เกลือแร่ครับ
เป็นอะมิโนนะ เกลือแร่เป็นอะมิโน
อันนี้เกลือแร่ค่ะ
เดินเจอน้ำเปียก มีลื่น นิดหน่อย คาดว่า ต้อง คาดว่าต้อง run in มีลื่นนิดๆ ห้ากิโลเลนกลางครับ
สิบกิโลขวานะครับสิบกิโลวิ่งนี่เลยครับสิบกิโลวิ่งนี่ครับ
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
นี่สิบโลเหรอ
สิบโล
ก็จะถึงแล้วดิ
ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย กี่นาที
สามโล
โอ้โห เอิญ เอาเชิญหน่อยเชิญหน่อย เอาหนึ่งสองสาม แตก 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 แตกอีกแล้ว อีกไกลไหม
ไกลค่ะ
อีกไกล มันโลเดียวไม่ใช่เหรอ อีกไกล พี่หนุ่มสวัสดีครับ
นิดเดียวนิดเดียวหนูเชียร์ดังไม่ได้วันนี้
ทำไมอ่ะ
มีบ้านคน
อ๋อโอเคโอเค
ก็เลยต้องเบาๆหน่อย
สู้ๆนะ
น่ารักนะสู้ค่ะ
ไอ้น่ารัก เกลือแร่ของอะไรครับเนี่ย
ของอะมิโนครับ
กินแล้วสดชื่นใช่ไหม
สดชื่นครับสดชื่นครับ
วิ่งเพจสามได้เลยค่ะ
วิ่งเพจสามได้เลยเหรอ
กินได้สามแก้ว
ตื่นกี่โมงกันเนี่ย
ยังไม่ได้นอน
สวัสดีครับ
โอ้ยังไม่ได้นอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้นอนเหรอ
ใช่
สู้สู้สู้
สู้ๆนะคะ
สู้สู้เช่นกัน
ชิวค่ะ
โอเค
น้ำไหมคะ
นี่ฮะ เหมือนจะจบแล้วครับ เราก็รอใต้สะพาน พระปิ่นเกล้า เราจะไปถึงท่าช้าง แล้วก็ไปท่าพระจันทร์ สวัสดีครับ ท่าพระจันทร์เสร็จแล้วก็เข้าเส้นชัยสวัสดีครับ ไม่ต้องยกมือก็ได้นะเดี๋ยวล้ม สู้ๆ โอเค เกือบจะจบแล้วครับ การวิ่งห้าโลนี่มันดีมาก จบไวกินข้าวไว ตอนนี้ สี่กิโลกว่า ยี่สิบสี่นาที อ๋อนี่ไง ตรงนี้ต้อง ต้องระวังสะดุดนะตรงนี้ ปีหน้ามากัน ยี่สิบเอ็ดโลแล้วครับ สุดยอดเฮ้ยมาแล้ว ยี่สิบเอ็ดเหรอ ว้า อีกห้านาที ยี่สิบห้าสามแปด เกือบจบแล้ว เมื่อย เย้ เออ
ระยะวิ่งเส้นเดียวกันหมดเลยนะครับ
โอ้ยยังไม่ถึงนี่เหรอ
ครับผมยังครับ
โอ้ ยังไม่ถึง นึกว่า นึกว่าถึง นู่น มาอยู่ในสนามแล้ววิ่งชิวๆแม่งไม่มีจริงว่ะ สวัสดีครับ โอ้โหไกลเลยอะ ไอ้เหี้ย ไม่ศึกษาเส้นทางนะฮะ ไม่ศึกษาเส้นทาง สามร้อยเมตรสุดท้าย นี่ สามร้อยเมตรสุดท้าย
ไป หนูไหม
ไปก่อนเลย สองร้อยเมตรสุดท้ายไอ้เหี้ย ดีครับพี่ ครับ อ๋อเข้าด้านหน้า เข้าด้านติดกับ สนามหลวง
ต่างระดับ นักวิ่งระวังด้วยนะครับพื้นต่างระดับ นักวิ่งระวังด้วยนะครับ
โอ้
พื้นต่างระดับ นักวิ่งระวังด้วยนะครับ
หน้าช่องซ้าย
สวัสดีครับ
ห้ากิโลมาแล้วนะครับพี่หนุ่มครับ พี่หนุ่มโอ้นี่ครับทีม นึกว่าบินมา โอ้โหพี่หนุ่มมาแล้วครับยินดีกับพี่หนุ่มด้วยนะครับ พี่หนุ่มจะต้องวิ่งที่หนึ่ง
มาถึงแล้วนะพี่หนุ่มพี่แจงนะครับ พี่แจงอยู่ไหน เอาพี่แจงอยู่ไหนไม่รู้
อ่าหลังจากคนนี้
คูปองขอสองขอสองใบได้ไหมคูปอง ไม่ได้โอเค ดีมากซื่อสัตย์ ฮึบ เย้จบแล้ว
โหไม่ได้เจอนาน
เจอกันปีละครั้ง
จริงครับ
ใช่ไหม
มาเจอกันที่งานวิ่งเหมือนเดิม
เออเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างช่วงนี้
อ่า งานเรื่อยๆครับช่วงนี้
ผลงานฝากผลงานให้แฟนแฟนคลับหน่อย
คือ เฮ้ยแฟนคลับ ก็สำหรับแฟนคลับนักวิ่ง Runner Journey นะเออ
เจอนี่
เออจอ Journey
ไอ้เหี้ย
โอ้ย แย่แล้วเรียกเรียกชื่อผิด
พี่ชื่ออะไร
พี่หนุ่ม
โอเค
อ่า พี่หนุ่มกรรชัยไม่ใช่
ฝากฝากผลงานตัวเอง
<laughs> ได้เลยครับผม ก็ ยังไงดี เร็วนี้นะครับ จะมีซีรีส์ใหม่
อ่า
อ่า อาจจะช่วงช่วงกลางปีครับผม อยากให้ทุกคนฝากติดตามกันนะครับ ถ้าใครไม่ได้ติดตามก็มาตามกันที่งานวิ่งได้ฮะ
โอเคก็เกตวิ่งวันนี้วิ่งเท่าไหร่
วันนี้วิ่ง สิบ โลครับผม
เวลา
สี่สิบสามอะ
ก็เป็นเวลามาตรฐานของกิจถูกป่ะ
ใช่ครับกำลังดีอะจริงๆ อาจจะเร็วกว่านี้ แต่
ไม่ได้ซ้อม
ห่างหายไปนาน
โอเค
แล้วก็โดนสะพานพระรามแปดไป
อ๋อ
โอ้ยแทบร่วงอะตะกี้
แล้วแล้วเอ่อ ได้ไปไต่บ้างไหม
โหช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับ ใช่ก็
แล้วเตะเตะบอล
อ่าใช่แต่เตะบอลหนักอยู่
อ๋อ
<laughs> แต่ก็กำลังคิดว่าเดี๋ยวช่วงนี้ต้องกลับมาวิ่งแล้วฮะ กะว่าจะมาเป็นนักกีฬาไฮบริด
อ๋อ
เพราะมีเข้าฟิตเนสบ้างบางที
สสสเปคสาว
เฮ้ย สเปคสาวๆไม่มาคุยกันดีกว่าฮะอย่างงี้เออเน้นเจอหน้าเน้นเจอหน้าเน้นพูดคุย
โอเค ดี เอ็ม มาได้
ได้ดีมาได้ครับตอบไม่ตอบว่ากันอีกที
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฟรีเหรอ ต้องต้องมีคูปองไหม
ไม่ต้องมีค่ะรับได้เลย
อ๋อ ได้นอนกันยังเนี่ย
ยัง
อ๋ออดทนมากสู้ๆ อันนี้อะไรอ่ะ
ฮัลโหลไข่นกกระทา
ฮัลโหลไข่นกกระทา
ข้าวผัดไข่ค่ะ
โอ้ดีมีป้ายตรงเนี้ยเราจะได้
ไปทาคุมิอายีเข้าไปรับได้นะคะโดยไม่ต้องใช้คูปองเลย
อ๋อโอเคกินไม่ลงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
ได้เลยเอากลับบ้านไปก่อนได้นะ
สันในไก่ สันในไก่กรอบ ได้กินยัง
อร่อย
อร่อย
กรอบนุ่มค่ะเป็นเกี๊ยวซ่าญี่ปุ่นค่ะจากอิโนโมโตะค่ะเป็นเกี๊ยวซ่าหมูญี่ปุ่นค่ะจากอิโนโมโตะค่ะ
กิน อะไรนะ เอาอีกที อ๋อ
เป็นแบรนด์ใหม่ค่ะชื่อว่าอูไมค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้กินอันนี้อะไร
อันนี้เป็นทาโกยากิกับไก่คาราเกะค่ะของอูไมนะคะแบรนด์อูไมค่ะ
โอ้ อันนี้แบรนด์ใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ของไออีโนโมโตะเหมือนกัน
อูใหม่ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไร
สวัสดีค่ะแบรนด์ยำยำค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีมาแจกชิมฟรีค่ะ เป็นในส่วนของรสต้มยำกุ้งและรสหมูสับค่ะ แล้วก็มียำยำช้างน้อยอ่ะรับฟรีก่อนเลยสองห่อ
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ ไปดูหน้าตาได้เลยวันนี้มีท็อปปิ้งเน้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไข่นะคะ หรือว่ากุ้ง ไปดูได้เลย นี่ตามหนูมา
โอ้พูดเก่งมาก
น่าทานไว้เอ่ย
อ๋อโอเค
แจกฟรีค่ะ แล้วแจกแบบนี้เลย ทุกครับ ทุกรสมีสองรสชาติ อ่ะ อันนี้จะเป็นรสหมูสับค่ะ เป็นไงน่าทานไหม
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ค่ะ อย่าลืมแวะมาทานนะคะแจกฟรีค่ะ
ครับ อะไรที่หนึ่ง
เนินฉ่ำๆเลยค่ะ
ที่ที่หนึ่งอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดนี่นี่เหงื่อหรือไปอาบน้ำมา
เหงื่อค่ะ
เวเวลาเท่าไหร่
สามเก้าจุดสองหกค่ะ
สามเก้าจุดสองหกอ๋อ อากาศมันร้อนไปหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะเนินเยอะ
เนินเยอะ
เจอพี่หนุ่มกลางทางด้วยนะคะ
เออ เวลาถ้าสามเก้า สามเก้าใช่ไหมอ๋อโอเคจริงๆจริงๆถ้าไม่มีเนินก็จะเร็วกว่านี้
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
เหมือนเนินเนินเนิน ขึ้นสะพานปิ่นเกล้าอะ
โอเค งานหน้าไปไหน
งานหน้าไปซีนิกบาน
อ๋อโอเค
ไม่ได้ไปธกส แต่ว่าลงธกสไว้
เจอกัน เจอกันครับไม่ได้ไป
ไปเหรอคะ อ่ะ
<laughs> เจอกันอะไรนะจำผมได้ไหม
ใช่ที่ผมให้พี่หนุ่มอุทานให้ผมฟัง
อันนั้นมันหนูแบบเจ็บมากเลยอะ วิ่งแล้วเจ็บขา
อ๋อ
งานสองวีคที่แล้วมั้งเออใช่ไหมเวลาเท่าไหร่มีไหม
อ่าใช่ น่าจะห้าสิบ สี่สิบเก้ากว่ามั้ง
สี่สิบเก้า
น่าจะใช่ครับ
คนนี้นะครับที่เขาให้อุทานว่าอุทานว่า
ไอเฮียครับ
<laughs> ไอ้เหี้ย วันนี้เหนื่อยชิบหาย มีมีสินค้าอะไรใหม่แนะนำมั่ง
มีสินค้าอะไรนี่นี่นี่แนะนำเลย
ตัวนี้ครับ เป็นกางเกงตัวใหม่ครับ Enduro X
อาขายมันเป็นยังไง
ครับไป ก็ตัวนี้นะครับก็คือผ้ามันจะผ้ายืดใส่สบายครับ ระบายอากาศดี ครับ จริงๆตัวนี้เป็นไฮบริดจริงๆก่อนหน้านี้เราออกรุ่นนี้มา
มีซับในไหมมีซับในไหม
มีเป็นกางเกงในครับพี่
อ๋อมีกางเกงใน
ใช่ครับกางเกงในข้างใน ตัวนี้ก็คือเป็นตัวแรกที่ออกมาเป็นไซส์ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายละครับ อันนี้เป็นไซส์ผู้ชายไอ้ยผู้เอ่อผู้ชาย อันนี้เป็นผู้หญิง นี่ครับ เราให้ดูนางแบบครับพี่นางแบบผู้หญิงนี่ครับ
อ๋อ
ไปได้เซ็กซี่อย่างนี้ครับ
โอเค แล้วอันเนี้ยฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวคาดเอวครับพี่
มีกางเกงในไหม
ไอ้นะครับแบบ
อยากให้ทำกางเกงในอ่ะ
ได้ครับ
เหมือนเหมือน
ต้อง เหมือน
เหมือน
ตัวตัวนี้ใช่ไหมครับ
เหมือนทีเอ่อสะ
อ่าใช่ครับกำลัง research อยู่ครับพี่
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยับสเตอร์
ยับเตอร์
ยับไหม
ยับเลยครับผม
ยับเลยนะ โอเค
ร้อนยับเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม
จะเอาอะไรจากหนูพี่ พี่เห็นสภาพหนู
นี่วิ่งอะไรวิ่งห้าโลเหรอ
เพื่อ ยี่สิบเอ็ดโล
ทำไมวิ่งยี่สิบเอ็ดโลอ่ะ
เอาซ้อม long run ไปเกียวโตโตเกียว
ออกไปเกียวโตอีกเหรอ
ใช่แล้วก็
นี่เขายังให้มึงไปอีกเหรอ
พี่หนูคือดาวเด่นเกียวโตป่ะไม่มีหนูกับพี่เดียสนามเขาแบบปั้งไม่ได้นะพี่หนุ่ม
โอเคสบายดีนะ
สบายดีค่ะแล้วก็
โอเคแล้วแล้ว
คุณพ่อก็สบายดีค่ะที่เคยนั่ง eco อะค่ะแล้วหนูนั่ง business class อะเนาะ จะถามใช่ไหมคะถึงคุณพ่อ
เฮ้ยคิดถึงพ่ออะ
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยววันหลังพาพ่อไป
วันหลังไปครับพอว่ากินเหล้ากัน
ได้
โอเค
ห่วงแต่กินเหล้ากับพ่อหนูอะดูดิพ่อหนูกินเหล้าดุไง
โอเคโอเคเจอกัน น้ำนุ่นนะครับ
ค่ะ
ใครก็ไม่รู้โอเค
ไปมาพี่หนุ่มไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว